สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ โอ้ย มื้อนี้บ่เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย หุนหวยนี่ครับ เรียกความสดชื่นนะครับ บักนาวพี่น้อง เอาสิมา กินส้มบักนาวจวดๆกันไปเลยครับ โอ้ยน้ำลายแตก เอาติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด ว้ายเข็ดแขวแล้วนี่ครับ เฮาปอกลงถ้วยแล้วครับ ไปไปนี่ ไปจัดนำกันครับ น้ำลายแตกน้ำลายแตก สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ หุนหวยบ่มีลูกค้าพี่น้อง มาจวดส้มบักนาวดูพี่น้อง นี่ คนใส่แก้ว น้ำลายแตก ตัดนี่ครับ หน่วยเดียวพอพี่น้อง คันหลายกว่านี้บ่ไหว อันตราย พี่น้องเบิ่ง จวดเลย พี่น้องเบิ่ง คักเลย บักนาวเลยพี่น้องนี่หน่วยมัน คักคัก จวดไป สวงครับว่ะอยู่ซื่อ อยากนอนอยากนอนเลยพี่น้อง สวงครับสวงเนี่ย ยำโดนไปเลย สมแฮะ น้ำลายแตก คักคัก เอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง มันจวดสะใจกว่า บอกแบบนี้ดีกว่า เฮ็ดอาแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ อาแบบนี้ โอ้คนบัดเนี่ย เอาไว้ คักๆ คำกันนะ โอ้ สะใจครับพี่น้อง นี่ ส้มส่วงบะส่วงบะครับ เห็นปะ คนครับผม โอ้ โอ้ พี่น้อง ในนี้ก็มี ในนี้ก็มี เฮ้ย ส้ม ว้าย มาจากโพดพอ เนี่ย ใส่มันครับ สองตอน พี่น้อง โอ้ย เปียงมันก่อนนะ เหี่ยสัตว์แล้ว เหี่ยสัตว์แล้ว คำสุดท้าย บ่ไหว มันสิอันตรายพี่น้อง โอ้ย มันคักๆ คำสุดท้าย โอ้ย พี่น้อง สวงบะตาตีมองกล้องเลย เอ้า มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น พามากินส้มบักนาวครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ